สวัสดีครับอยู่ผมไอซ์นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการโปร พืชปะทะซอมบี้2นะครับผมหลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปลงมานานมากเพราะว่าติดธุระนิดหน่อย ไม่ได้หนักมากนะครับผมโอเค พูดมากเจ็บคอครับผม โอเคครับ กดนี่ครับผมฉันไม่ใช้โปรแกรมอัตโนมัติผมติ๊กไปเลย ผมติ๊กเยอะเกินไปนะมันก็ได้แล้วโอเคเดี๋ยวเรามัน หมุนวงกลมเสร็จก่อนโอเคครับจากนั้นก็คลิกเดียวคุณ continue ครับผม ไม่รู้เป็นไรพูดไปไม่ดีครับจากนั้นกดกลับครับผม ก็รอ10วินะครับผมแต่ว่าใน5วิเพราะว่าเราเล่นไปก่อนแล้วนะครับผม โอเคครับผม get link ครับ จากนั้นนะครับ ขึ้นมาแล้วก็กดกลับเหมือนเดิมเลย ก็สำหรับใครที่ไม่ชอบโปรก็ไม่เป็นไรนะครับเล่นธรรมดาได้นะครับผม โอเคงั้นกดดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ ขั้นตอนต่อไปแล้วกันเนาะ โอเคครับผมหลังจากที่มาถึงหน้า Play Store แล้วนะครับผมท่านผู้ชมเนี่ย เขียนว่า พี่แบซอมบี้นะผมคือเกมซอมบี้แหละ จากนั้นครับผมให้ติดตั้งเกมให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าไม่ต้องเข้านะ โอเคเราจะตัดไปตอนที่ทำต่อเลย โอเคครับหลังจากที่เรามาถึงหน้า ES File Explorer แล้วนะผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ย เข้าไปตรงนี้เลยครับผม86เนี่ยโอเค จากนั้นครับให้เข้าไปที่ ดาวน์โหลด อันนี้เป็นของ เกมต่างๆเนาะ จากเนี้ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดแตกไฟล์ตัวนี้นะครับผมกดแตกไฟล์เลย พอแตกไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็ เห็นตัวนี้ไหมครับ PC Data เนี่ยครับผม เอาเลยนะครับผม กดแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็ ยังไงวะ ผมแตกไฟล์มาดีกว่าผมลืมขอโทษดี sorry แตกไฟล์ครับผม รอครับ รอเป็นเดี๋ยวตัดไปที่ตอนเสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับผมทำเนี่ยมันจะไม่มี ขึ้นนะครับจากนั้นเนี่ย กดนี่ครับผม กดตัดครับ งั้นก็เข้าไปที่ Android นะครับ Android Data ครับ แล้วก็กดวางแล้วก็เข้าเกมได้เลยนะ ปุ๊บ โอเคครับเข้าเกมเลย เดี๋ยวอ๋อนี่ ก็ผมโหลดเกมเยอะเกินไปนะผมทำให้มันแหลกๆเนาะ มันแหลกมากเลยผมไม่โหลดเกมเยอะเดี๋ยวจะล้างเครื่องนะผม โฆษณาจาก Nox Cleaner นั่นเองนะครับนี้แอปนี้ครับผม Nox Cleaner เขาไม่ได้จ่ายนะผมแค่โฆษณาให้เขาแล้วกันนะ เมื่อห้องมันใช้ดีมากเลย อันนี้ของใครไม่รู้ครับลายใครไม่รู้ครับลบทิ้งไปโอเค อ๋อครับผม เห็นไหมครับ ถ้าใครไม่ได้เนี่ยผมจะให้ อะไรนะลืมละ โอเคกดเพย์ครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับ สุดยอดไหมครับ ก็ถ้าใครไม่ได้นะผมก็ทักมาได้นะครับผมผมจะ ให้ลิงก์ Facebook ผมไปด้านล่างนะครับผมจะสอนนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆนะผมจะทำคลิปใหม่แล้วกันเนาะ โอเคป่ะ โอเค กระบูทให้มันครับ ผักน้อยกู โอเค ก็ ด่านเนี่ยจะครบทุกด่านเลยนะผมด่านเนี่ย ไปที่ด่านนี้ว่ะ ช่างมันออกค้างๆหน่อยอเวนเจอร์นะผม ดูครับ นี่ครับผมทุกด่านเลย อันนี้ผมอยู่ที่ด่านทะเลทรายนั่นเองนะ นี่ครับ ทุกด่านนะครับ วันนี้มันเกือบทุกด่านละ นะครับผมเกือบทุกด่านเลย แล้วก็ Battle นะครับ Battle เห็นไหมครับ ผมจะได้ให้ดูตาหนึ่งเลยก็ได้ดูตาหนึ่งครับจบ Battle นะครับ free play ครับ ลูชาลูชาโอเคครับ เดี๋ยวคนใส่ดีกว่ามันเสียงดังเกินไปนะครับผมฟังผมดัง โอเคครับ ผมจะเล่นยังไงให้ประหยัดนะครับจากให้ battle นะครับผม เนี่ยผม สายฟ้าครับ แล้วก็ ลูกไฟครับ ก็หน้าใหม่ครับหน้าใหม่ไหนหน้าใหม่เรา เป็นหน้าใหม่นะครับผมนี่ครับตัวใจครับ อีก2อันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูอีก2อันแล้วกันอีก2อันนี้ ที่ผมเลือกนะจะเป็น อะไรนะ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับแป๊บนึง อ่ะอันนี้ครับ ไม่ใช่อันนี้ครับ แล้วก็ ลูกไฟครับลูกไฟไฟเนี่ยใช้กับอันนี้นะครับผม โอเคครับปะ โอเค จากนั้นครับให้คนวาง ตัวสีฟ้าเนี่ย ให้ครบทุกอันเลย แถวเดียวนะ เมื่อกี้มันเฟลครับผมจากนั้น ให้วางปืนใหญ่ไป2อันนะครับผม นี่คือทริคของผมเองอ่ะ ถูกแล้วถูกแล้ว อีเงียบๆดิ โอเคครับ ตรงนี้วางไว้ 1 2 3ครับผมตรงนี้ อันนี้ไม่ต้องวางก็ได้นะครับอันนี้ไม่ต้องวางก็ได้ ก็จะวางเป็นอีผู้หญิงหน้าโง่ตัวนี้ครับไปตรงนี้กันเนาะ โอเคก็ไปเลย นี่คือสูตรการเล่นนะครับ ก็คือตอนแรกมันยิงพวกนี้ก่อนนะครับผม เราจะเก็บทันตะวัน ดวงอาทิตย์เนี่ยให้ครบ175นะครับเพื่อ เอาตัวนี้จากนั้นเนี่ยให้ชมใช้ไอ้เนี่ยครับใบไม้เนี่ย ไฟฟ้าอันเนี้ยมันไม่สามารถกู้อันนี้ได้นะครับผม เข้าไฟมันก็เป็นธรรมดา อีกนิดเดียวครับ อันนี้กระเป๋าเลย โอเคครับจากนั้นครับผม วางมาเลยครับ เห็นไหมครับ จะมีลูกไฟ3ทิศนะครับผมว่าใช้นี้ดีกว่า3อันนะครับ มันยิงคนละทางไง นะฮะ โอเคเราก่อนเมื่อกี้ผมเฟลทีนะครับผม มันก็ยิงไปของมันนะครับผม1ครับผม มันกู้ช้าจัง เดี๋ยวไปดูตอนท้ายครับ ไปเลยไปเลยครับ เป็นไงครับ จะดูเลยครับผม3 2 1เราชนะนะครับไปเลย เป็นไงครับสุดยอดไหมครับผม damage นี่แบบแรงมากนะครับ โคตรแรง แล้วก็นี้ครับใช้ไปเลย ตุ้ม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 นะผม แรงจัดอ่ะเดี๋ยวจะให้นี่มาหนึ่งครับผม ลูกไฟก็เป็นลูกไฟเหมือนเดิมนะครับผมลูกไฟ รูปมันเหมือนกับอันนี้เลยแต่ว่าไอเนี่ยมันคุ้มกว่านะไอ้ปืนไฟตรงเนี้ยมันคุ้มกว่านั่นเองนะครับ โอเคจากนั้นก็ เราใช้ตอนปิด พิธีนะปิดพิธี จะใช้ตอนปิดพิธี ปิดพิธีคืออะไรก็ตอนนี้ครับ10 วิแล้วก็จะใช้เลย มาไหมครับให้มันโอ้มันกินแล้วละ แต่ไม่เป็นไรในปิดท้ายเจอเรานะครับตอนปิดท้าย ลองฟอร์มแน่นอน ใช้ครับ เห็นไหมครับ1.7 ล้านครับ1.7 ล้านครับผม เป็นไงครับสุดยอดไหม ก็โปรเนี้ยนะครับผม ก็ใครอยากเล่นเองก็เล่นเองได้นะครับเพราะว่าห้องผมที่โรงเรียนเนี่ยก็ เล่นเกมนี้เยอะพอสมควรแต่ว่าไม่ได้เล่นโปรเล่นธรรมดาครับผม ผมก็จะเล่นธรรมดานะครับผมเล่นธรรมดานะแต่ว่าผมอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูเฉย นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ บ๊ายบายเนาะ โอเคครับ บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย